สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับวันนี้ วันที่ เจ็ด สิบสอง ของปีนะครับ เดือนแรกของปี สองหนึ่งนะครับ เดินดูบรรยากาศ รอบบ้านนะครับ นี่เป็นตึก ที่พักอาศัย และข้างหลังนี้นะครับเขาจะปล่อยให้เป็น หญ้าขึ้นป่าขึ้นเพื่อว่าจะได้มาเดินออกกำลังกายอะไร นะครับจะได้จูงสุนัขจะให้เด็กๆมา เดินออกนะครับ ก็เป็นตึก อันนี้ผมเดินมันนี่ครับพามาเดินจุดเดิมนะครับแต่หิมะมันลงหนักกว่าเดิมเมื่อคืนนะครับ เลยเพื่อ มาเดินเพื่อ จะเจอกระตงกระต่ายนะครับ กระต่ายเนี่ยก็ชอบมา อันนี้เยอะครับเยอะดูครับเท้า จมเท้าเลยครับ ตกเยอะ นี่ครับเป็นบรรยากาศนั่นก็ตึกนะครับ ตึก แต่ตึกนี้ มันจะอยู่ห่างกัน อยู่ก็เป็นโซนนะครับโซนนั้น แล้วก็ฝั่งโน้นก็โน้นโน้น ข้างใต้โน้น ตรงนี้นะครับ นี้จะต่ำหน่อยนะครับหนึ่ง สองสี่ชั้นนะครับแต่ยาวเป็นตึกยาวเหมือนแฟลตนะครับ ตรงนี้ ก็ บรรยากาศครับ ตอนเย็น ยังตกอยู่เหมือนเดิม เยอะ